พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ท้องฟ้าจำลองเอกมัยนะ วันนี้โรงเรียนน้องเปเป้นะ อนุบาลวัฒทอง จัดทัศนศึกษาพาเด็กๆ ชั้นอนุบาลสามมาทัวร์ที่ท้องฟ้าจำลองอีกรอบหนึ่ง ในปีการศึกษานี้ แต่ว่าตอนนี้มีการสื่อสารคลาดเคลื่อนนะครับ คือว่าจริงๆก็ตั้งใจจะเดินมาพร้อมกับน้องเปเป้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาออกประตูทางด้านหลังโรงเรียน ก็เลยเดินตามมาทีหลัง ก็ตอนนี้ก็ถึงท้องฟ้าจำลองแล้ว เดี๋ยวหาน้องเปเป้แป๊บนึง เด็กเด็กๆโรงเรียนอื่นก็มาทัศนศึกษากันหลายๆโรงเรียนเลยนะวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศโดยรอบ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วก่อนนะ เผื่อว่าจะเดินขึ้นไปตามที่นิทรรศการต่างๆ ตอนนี้ก็เจอโรงเรียนของน้องเปเป้แล้วนะครับ รวมแถวกันอยู่กับเพื่อนๆนะ เราก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนคุณครูเขา ให้คุณครูเขาดูแลเด็กๆไป เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วบริเวณตรงด้านนี้นะครับ เริ่มมีคนมาแล้ว แล้วก็ผู้ปกครองที่มากับเด็กๆเนาะ แต่ละโรงเรียนเขาก็ติดตามลูกๆมา วันนี้เด็กๆมาเยอะเลยนะครับ จริงๆก็ถ่ายบ่อยแล้วแหละนะคลิปที่ท้องฟ้าจำลองเนี่ย แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วกัน เดี๋ยวที่จะถ่ายให้ดูบรรยากาศอัปเดตเนาะของท้องฟ้าจำลองเอกมัย ตอนนี้ยังไม่เห็นน้องเปเป้เลยนะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวมองหาน้องเปเป้ก่อนโน่นโน่นเปเป้อยู่โน่นเปเป้อยู่โน่น เมื่อกี้โบกมือให้ละ มองมองไม่เห็น ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วเข้าชมนิทรรศการแล้วนะครับ ราคา ห้าสิบบาทนะสำหรับผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ก็คือว่ายังหาเปเป้ไม่เจอ แต่เห็นห้องอื่นๆเขาเขาข้ามไปฝั่งตึกฝั่งนู้นแล้ว ตึกนิทรรศการตึกฝั่งนู้นแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอเดินหาเปเป้ก่อน เพราะว่าตอนที่ซื้อตั๋วเหมือนจะเห็นห้องเปเป้เขาเข้าไปในตึกนู้น เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อน ถ้าไม่เจอเดี๋ยวต้องข้ามไปตึกฝั่งนู้น
ไม่ได้เดินทางไปด้วย เขาจะรออยู่ที่โลกของเราครับ เอาละครับ
คุณครูให้มานั่งกระสวยอวกาศโชว์เด็กๆ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วกรุณารัดเข็มขัด แล้วเตรียมตัวเดินทางท่องอวกาศไปด้วยกัน และตอนนี้ยานอวกาศของเราก็พร้อมแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการเดินทางของเราในครั้งนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อุกกาบาตอยู่นะตอนนี้ อุกกาบาตเยอะมาก
ใครเดินมาหน้าตาคุ้นๆนะครับผมเองแทนน้องพี่ทานไงครับ
จอดแล้วตอนนี้
แทนนั่นเอง แหมดูโตขึ้นเยอะเลยนะครับ
เปเป้ สนุกไหมเมื่อกี้เห็นพ่อนั่งอ่ะสนุกเหรอ เราก็เจอน้องเปเป้แล้วนะ มาเจอตอนกำลังจะขึ้นกระสวยอวกาศพอดีแหละคุณครูครับ
หนูเคยเข้าไปด้วย
ครับผมคุณครูเขาให้ขึ้นกระสวยอวกาศโชว์เด็กๆเป็นเพื่อนหน่อย เมื่อกี้ก็เลยได้ขึ้นไปนั่งเลย เปเป้บอกสนุกเลยมาเห็นพ่อนั่งนะ <laughs> สวัสดีครับกล้องยัง สวัสดีครับ
หนูเคยเข้าไปใน
เราก็เข้ามา อีกจุดหนึ่งแล้วนะครับเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะเป็นป่าจะมีการเลี้ยงปลาโชว์แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ไปละ หนูหนูไม่ใส่หมวกแล้วเหรอ โอเค อันนี้เขาก็จะตกแต่งเป็นแบบเนี้ย เป็นพวกสิ่งแวดล้อม อ่า เป็นตกแต่งเป็นพวกสิ่งแวดล้อมนะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโลก แต่เมื่อก่อนนะชอบมากเพราะว่าเขาตกแต่งเป็นพิพิธภัณฑ์ปลา มีปลาหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะก่อนหน้านี้
นั่งเฉยๆค่ะนั่งเฉ
แต่ฟองเร็วเปเป้เขาให้เขาให้แต่ฟองน้ำอ่ะเร็วอ่าไหนเร็วฟองฟองอากาศเขาให้แต่ฟองอากาศดูตรงไหนมีฟองอากาศนู่นนะฟองอากาศใหญ่ๆอ่ะไปหาแล้วเดินตามกำแพงแล้ว เดินตามผนังไง นู่นนะมีอีกไหมตรงไหนมีอีกดูฟองอากาศสิ อ่ะไปสิไปสิ เนี่ยไปเร็วเนี่ยเปเป้เนี่ยฟองอากาศฟองใหญ่ ลองดูสิลองดูสิ เด็กเยอะเด็กเยอะเปเป้บอกงงเด็กเยอะ คือเขาเป็น เกมให้เล่นให้เด็กๆไล่ไล่จับฟองอากาศนะแต่ว่าเด็กๆเยอะมากเปเป้เขายังงงๆอยู่เขายังเขายังไม่ค่อยคุ้นกับเพื่อนๆโรงเรียนอื่น
เอมี่ก็ยังหาไม่เจอเหมือน
ก็เมื่อกี้เราเข้าไปชม นิทรรศการในตึกนี้มานะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะเมื่อก่อนเขาจะเป็นปลาเป็นพิพิธภัณฑ์ปลา แล้วก็เมื่อตะกี้ตอนที่เพิ่งซื้อตั๋วเสร็จตอนเข้าไปหาน้องเปเป้ในตึกนู้น เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เขา ไม่อยากให้เราถ่ายคลิปวิดีโอเนาะเขาเลยบอกว่าถ้าจะถ่ายคลิปวิดีโอแบบจริงจังก็ ต้องไปทำหนังสือก่อน เราก็เลยถ่ายถ่ายเท่าที่จะถ่ายได้ต่อไปไปนิทรรศการไหนอะ ตึกสูงๆใช่ไหมไปดูไดโนเสาร์ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันต่อ
ทำไมรถบัสเยอะจังอ่ะ
ตึกนี้มีไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เปเป้มาหลายรอบแล้วนะ ตึกนี้มีไดโนเสาร์ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมนิทรรศการตึกนี้กันนะครับ เด็กเข้าไป เด็กเข้าไปก่อนลูก
ไหวไหมนี่ไหวไหมไหวแล้วนะต้องไหวแหละ
ได้ไหม
โอ้
จ้า
โอ้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นหกแล้วนะครับ เป็นนิทรรศการ สวนสนุกของเด็กๆ ตอนนี้ละลานตาไปหมดเลยนะ หาน้องเปเป้ไม่เจออีกแล้ว พอเข้ามาเขาก็ วิ่งเล่นกับเพื่อนๆสนุกเลย เดี๋ยวมองหาน้องเปเป้แป๊บนึง เปเป้อยู่ไหนนะ เปเป้อยู่ไหน หาเปเป้ไม่เจอ ตอนนี้หาน้องเปเป้ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งหลักตรงมุมห้องก่อนนะ ตอนนี้หาเปเป้ไม่เจอจริงๆแล้ว ดูเด็ก คุณดูเด็กๆเต็มไปหมดเลยอะเราวันนี้มากันหลายโรงเรียนมากเลย เมื่อปีการศึกษาที่แล้วมาแค่โรงเรียนเดียวนะ ชั้นเนี้ยก็จะมีแต่โรงเรียนวัดทอง อนุบาลวัดทอง รอบนี้หลายๆโรงเรียนมากันเยอะมากเลยครับ ตอนนี้หาเปเป้ไม่เจอจริงๆอะ หาเปเป้เจอแล้ว มาอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ อะไรนะ
อันนี้ไม่มีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
แมลงไงลูกแมลง เจอแล้วอยู่ในต้นไม้นี่ไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่าเขามีอะไรบ้างนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อ๋อ ต่อแถวเล่นสไลเดอร์อยู่ เปเป้กับเพื่อนๆก็ รอขึ้นสไลเดอร์อยู่นะ เขาจะมีแมลงจำลองอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอถ่ายเปเป้ข้างนอกดีกว่า เปเป้จะลงสไลเดอร์แล้ว เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปสำรวจเรือโจรสลัดนะ ขึ้นมายืนหาน้องเปเป้บนเนี้ย นู่นนะเจอละ นู่นขึ้นสะพานไปนู่นแล้ว พอเด็กๆเขาอยู่ด้วยกันนะ เขาจะแบบสนุกมาก มีพลังเยอะมาก มี energy เยอะมากเลยนะ มุมนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จำลอง ครับ อะไรหรอ มุมนี้จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ เป็นแบบจำลองซื้อของตลาดสดนะ มีพวกของสดจำลองอยู่ อ๋อ ตอนนี้เปเป้ชวนมาดูเขาต่อยกระสอบ ต่อยนวม เล่นขายของกับเพื่อนๆเหรอ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นสถานีจำลองหมอฟันนะครับ เปเป้คุณครูเรียกรวมแถวแล้วนะ ลูกกวางอะลูก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจำลองเขาวงกตนะครับ เมื่อก่อนนี่ตอนเปเป้กับพี่ทิมตัวน้อยๆนะ พามาคานเล่น แล้วพ่อกับแม่ก็มุดแอบไปพอหาไม่เจอก็ร้องไห้ตามภาษาเด็ก มาย้อนวัยแล้วก็คิดถึงตอนเปเป้กับทับทิมเขาตัวเล็กๆพามาบ่อยมาก ตอนนี้เด็กๆก็เล่นที่นิทรรศการเมืองเด็กชั้นหกเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ถามคุณครูคุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปดูนิทรรศการไดโนเสาร์ชั้นสอง แล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆกินข้าวแล้วก็เดินทางกลับโรงเรียนนะ เปเป้เล่นกับเพื่อนสนุกไหมครับ สนุกเลยนะ เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์แล้วใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองไดโนเสาร์เลยนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในนิทรรศการเมืองไดโนเสาร์แล้วนะ เป็นมุมโปรดของเด็กๆเลยนะครับ เวลาเข้ามาก็จะตื่นเต้นกันตลอดทุกครั้งเลยนะ อันนี้เราให้ดูบรรยากาศเด็กๆ มากับเด็กๆก็จะวุ่นๆหน่อยนะ ตามภาษาของเด็กๆนะ ก็ต้องคุณครูเขาก็ต้องคอยดูนะ เหนื่อยแทนคุณครูเหมือนกันนะ เปเป้มาบ่อยแล้วเนี่ย ตัวนี้ชื่อไทรเซราทอปส์ไง อันไหนครับ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ นี่ จะไปถึงตัวไฮไลท์ของที่ตรงนี้แล้วตัวพระเอกเลย นู่นตัวใหญ่ อยู่นู่น เป็นตัวที่เด็กๆเห็นแล้วจะชอบกันมาก เราก็มาถึงทางออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะออกจากนิทรรศการเมืองไดโนเสาร์แล้วนะ เด็กๆก็ยังสนุกสนานกันอยู่เลยนะ แต่เนื่องด้วยเวลาที่มันค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็เลยอาจจะ เยี่ยมชมได้ไม่ครบทุกสถานที่นะ ผู้ปกครองท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆกับท้องฟ้าจำลองเอกมัยก็ พาบุตรหลานมาเที่ยวชมเพื่อ ให้มันครบทุกสถานที่ได้นะครับ เด็กๆเขาชอบกันมากเลยนะ อ่ะ เราก็ออกจากนิทรรศการเมืองไดโนเสาร์แล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนๆห้องอื่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะเดินทางกลับโรงเรียนเลยหรือเปล่า ตอนนี้ก็เด็กๆก็ชมนิทรรศการเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เด็กๆพักกินข้าวก่อนที่จะเดินทางกลับโรงเรียนนะ เปเป้ก็นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆอยู่เลย เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ร่วมวงกินข้าวกับคุณครูนะ กับเด็กๆเมื่อตะกี้ มามาตีมันมี ข้าวเหนียวไก่เหลืออยู่ คุณครูเขาก็เลยเรียกไปนั่งกินด้วย ก็เลยอิ่มไปหนึ่งมื้อสำหรับเรานะ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเท้ากลับไปที่โรงเรียนแล้วนะ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร เดี๋ยวเดินเลียบริมฟุตบาท แล้วก็ขึ้นสะพาน บี ที เอส ข้ามฝั่งไป กลับไปที่วัดทอง ระวังตกน้ำอย่าไปเดินใกล้น้ำนะ มานี่เร็วเหยียบมา
น้ำเลยนะ
ตก
ไม่ได้เลยนะ
มีสิ มีปลาด้วยนะ ตกไปก็จมเลยนะเรือน้ำลึกนะ มาแล้วเดินมานี่แล้วเดินมา เออ เดี๋ยวตกน้ำนะ บายบายท้องฟ้าจำลอง รอบหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะเปเป้ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ วันนี้นะครับ มาทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองกับเปเป้นะ ที่อนุบาลวัดทอง ก็กิจกรรมที่จะได้ดูก็จะเป็น สถานี ยานอวกาศเนาะกระสวยอวกาศ แล้วก็นิทรรศการชั้นหก เป็นเมืองของเล่นเด็กแล้วก็เมืองไดโนเสาร์ ก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะ แล้วก็รับประทานอาหาร แล้วก็เดินทางกลับโรงเรียนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณ วัดท่าทองแล้วนะครับกำลังจะเอาเด็กๆเข้าโรงเรียนแล้วนะ อีกนิดเดียวนะก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะเปเป้
พ่อโรงเรียนไม่รู้
อัตราค่าเข้าชมนิทรรศการที่วันนี้ที่ผมเสียไปนะครับ ซื้อตั๋วไป บัตรห้าสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่นะ ส่วนราคาเด็กจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่านี้ทัศนศึกษาท้องฟ้าจำลองของโรงเรียนอนุบาลวัดทองนะครับ สายชั้นอนุบาลสาม ฝากติดตามช่องใคร
พี่ทับทิมน้องเปเป้
คลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีด้วย สวัสดีครับ ถึงแล้วโรงเรียนของเรา ระยะทางเกือบสองกิโลเมตร
หนูก็
ดีนะที่วันนี้แดดไม่ร้อนมาก แล้วก็ ฝนไม่ตกนะ ตอนแรกกลัวเรื่องฝนตก เดี๋ยวส่งน้องเปเป้เข้าโรงเรียนก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะ พี่ทับทิมน้องเปเป้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับผม
รอเพื่อนหนู
โอเค บ๊ายบาย
รอเพื่อนก่อนนะ